ชุมชนบ้านดอนศาลเจ้า ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบ คน สามร้อยหก ครัวเรือน ในพื้นที่ทั้งหมด สามพันห้าร้อย ไร่ โดยมีนายธีรโชติ รุ่งรัตน์วัฒนเสวี เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ทำยังไงให้คนในชุมชนร่วมกันคิด ให้ร่วมกันวางแผนว่าน่าจะเดินตรงนี้นะทำตรงนี้นะตลาดเราจะวางไว้ที่ไหนนะครับเราก็มาให้แต่ละ กระทรวงของในหมู่บ้านที่ ดูแลพวกคณะกรรมการดูแลอยู่ช่วยกันคิดออกมาว่าจะทำยังไง
จากสภาพปัญหาของชุมชนบ้านดอนศาลเจ้า สามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ปัญหาความยากจน สอง ปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนเพิ่มขึ้น สาม ปัญหาดินเสื่อมโทรม จากสภาวะการดังกล่าว จึงทำให้นักศึกษากลุ่มบ้านราชดำเนิน สนใจที่จะศึกษาชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อศึกษาและรวบรวมทุนทางสังคม สอง การเพิ่มศักยภาพและเสริมสร้างพลังของชุมชน และ สาม การแนะแนวทางพัฒนาในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม ทางกลุ่มบ้านราชดำเนิน หลังจากสำรวจและรวบรวมข้อมูลในชุมชน จึงได้จัดทำแผนที่เดินดินขึ้นมา นอกจากนี้ยังได้นำแนวคิดและทฤษฎีสำคัญมาเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนดังต่อไปนี้ หนึ่ง แนวคิดเรื่องการปลูกต้นไม้สามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง สืบสานปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ซึ่งเป็นการผสมผสาน ดิน น้ำ และป่าไม้ ควบคู่ไปกับความต้องการด้านเศรษฐกิจและสังคม สอง BCG Economy Model โมเดลเศรษฐกิจแบบใหม่ ประกอบด้วย หนึ่ง ระบบเศรษฐกิจชีวภาพ ซึ่งมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า สอง Circular Economy ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่คำนึงการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์ และ สาม Green Economy ระบบเศรษฐกิจสีเขียว ที่มุ่งเน้นแก้ไขปัญหามลพิษ สาม แนวคิดหลุมพอเพียง เป็นการบริหารเวลาและใช้ประโยชน์ที่ดิน โดยเน้นการปลูกพืช สี่ถึงห้า ประเภทในหลุมเดียว เพื่อให้ทุกอย่างเกื้อกูลกันได้เอง เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน สิบเจ็ด ข้อ ที่องค์การสหประชาชาติตั้งเป้าหมาย เพื่อให้มีความมั่งคั่ง และสันติภาพของประชากรโลก รวมถึงความร่วมมือการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม กลุ่มบ้านราชดำเนิน ค้นพบทุนทางสังคม และวัฒนธรรมของบ้านดอนศาลเจ้าที่ดี ได้แก่ ความร่วมมือ ความไว้วางใจ และความภาคภูมิใจในแผ่นดินเกิด รวมทั้งทรัพยากรน้ำอันอุดมสมบูรณ์ จากศาสตร์พระราชาที่ระเบิดจากข้างใน เป็นการตอบสนองความต้องการของชุมชน ทำให้ชาวบ้านในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น กลุ่มบ้านราชดำเนิน เข้าไปสำรวจพื้นที่ สี่ ครั้ง เพื่อเสนอการแก้ปัญหาทั้ง สาม ระยะคือ ระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว กลุ่มบ้านราชดำเนิน เข้าไปสำรวจพื้นที่ และพบว่ากระบวนการผลิตกล้วยฉาบ และน้ำอ้อยของชุมชน ยังไม่ได้มาตรฐานตามหลักสุขอนามัยที่ถูกต้อง เช่น การใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ การไม่สวมถุงมือ เป็นต้น ดังนั้น ทางกลุ่มจึงได้พัฒนาบรรจุภัณฑ์ และปรับปรุงพื้นที่การผลิตให้เหมาะสม เพื่อยกระดับคุณภาพการผลิต ทำให้ชุมชนได้ใบรับรองการผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อาหารสะอาด จากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลบ่อสุพรรณ และทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย โครงการเกษตรพาสุข เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เป็นการผสมผสานอันก่อให้เกิดรายได้ และผลผลิตเพิ่มขึ้น โดยกลุ่มราชดำเนิน ได้สำรวจและวิเคราะห์กลุ่มครัวเรือนที่เหมาะสม จึงทำให้กลุ่มตัวอย่าง มีผลผลิตที่ดีขึ้น โดยมีเงินออมเพิ่มมากขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าต่อเดือน จากศักยภาพของชุมชนบ้านดอนศาลเจ้า กลุ่มราชดำเนินจึงได้นำเสนอโครงการตลาดซื้อขายและแลกเปลี่ยนสินค้าเกษตร หรือ Green Marketplace โดยใช้สถานที่ริมคลองชลประทาน ซึ่งมีภูมิประเทศที่เหมาะสม ผลกระทบในระดับชุมชน คือ การขจัดความยากจน เสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่วนผลกระทบระดับชาติ คือ การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในเรื่อง Reduce Inequalities การลดความเหลื่อมล้ำ Climate Action การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ No Poverty การขจัดปัญหาความยากจน Partnership for the Goals ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาต้องดูความพร้อม ความต้องการ และทุนทางสังคมของชุมชนนั้นๆ โดยชุมชนมีส่วนร่วมสร้างมูลค่าเพิ่ม มีความต่อเนื่อง สามารถพึ่งพาตนเองได้จนเกิดความยั่งยืน
สกุลวงศ์ไพบูลย์ค่ะ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อม เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านดอนสันเจ้า เป็นตัวแทนของกลุ่มแปรรูปดอนสันเจ้า ขอขอขอบคุณคณะ นักศึกษาสถาบันพระปกเกล้ากลุ่มบ้านราชดำเนิน ที่ได้เข้ามาให้องค์ความรู้และยกระดับ กลุ่มแปรรูปคนในชุมชน ให้ได้มาตรฐานที่ดีขึ้น และและให้ปัจจัยหลาย ๆ อย่างในในชุมชน ทั้งกลุ่มเรื่องกลุ่มแปรรูปกล้วย กลุ่มน้ำอ้อย ทางชุมชนก็ได้ ได้นำองค์ความรู้เหล่านี้ช่วยไปพัฒนากลุ่มอื่นด้วย เช่นโรงสีข้าวร้านร้านกะเพราถาด และ ห้องบรรจุภัณฑ์ของ ชุมชน การพัฒนาแพคเกจจิ้งให้กับกล้วยฉาบและน้ำอ้อยของชุมชน เพื่อยกระดับและเพิ่มมูลค่าของสินค้าในชุมชนให้เพิ่มมากขึ้น ต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายที่ลงมาช่วยเหลือทางชุมชน โรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อสุพรรณ คณะนักศึกษา มหาวิทยาลัยสมเด็จเจ้าพระยา อสมของหมู่บ้านดอนสันเจ้า และ ธกส ที่ลงมาช่วยเหลือทางชุมชน ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ